อยู่ผมเองเลยนะครับปลื้มสายลม YouTube วันนี้ผมก็จะมากินฮาโลผมก็ไม่รู้นะ เนี่ยมันคือขนมอะไรไม่รู้นะแต่ว่ามันผมเคยกินแล้วนะครับชมมันอร่อยอยู่นะมันก็เผ็ดนิดนึงก็มันก็มีห่อสีแดง เดี๋ยวกันอันนี้ของพี่ผมนะพี่ผมมาให้เอง โอ้กินพี่ นี่ชมเห็นไหม อืม คือว่า อร่อยนะ อร่อย แต่ว่า ก็เผ็ด เนี่ยเห็นไหม ผมว่าทุกคนแบบ เคยดูเคยกินด้วย อืม อันนี้ สำหรับผมไม่เผ็ด เพราะว่า เขาว่าห่อสีฟ้ามันจะไม่เผ็ด เผ็ดนิดนึงแต่ว่าเป็นห่อสีแดงเผ็ดมาก ผมเคยไป สีแดงเผ็ด อะไรนะ ผมเพิ่งเรื่องเรียนมา มาถ่ายคลิป ว่า ผมไม่รู้ว่าผมจะถ่ายอะไรอีกผมก็มาถ่ายคลิป คลิปนี้ทุกคน มันชื่อว่าอะไรทุกคนนี่ ผมอ่านผมยังไม่รู้เลย แต่ผมเคยกินนะไม่กินอยู่ แต่ยังไม่รู้ อืม มันเหนียว มันก็ จะ กินมันก็กินยากอ่ะ มันรู้สึกว่าเผ็ดๆนิดนึงมันเผ็ดด้วย นะครับ รสแบบนี้นะ มันทุกคนน่าจะเห็นนะ นี่ผมแกะออกมาหมดเลยนะ นะ อืม ผมว่าจะเอา ผมว่าจะเอา อันมา ผมลืม อืม ทำไมอะมี ก็บอกว่ามีโต๊ะอยู่อะ แต่ว่า พี่น่ะไม่นั่งนะเอาแต่ว่าผมไม่นั่ง เพราะว่า นั่งแล้วมันมันสูง ดูดิลองลองนั่งดูเนี่ยมันนั่งจะเป็นแบบนี้ ผมก็เลยไม่นั่งนะเป็นก็เห็นกล่อง โอ้ อร่อย อร่อยแล้วก็เผ็ด แต่ผมไม่ชอบเผ็ด อะไรครับ ทำพี่ ขนม มันแบบ จะเผ็ดแล้วก็ กรอบ เขาว่าเขาใส่น้ำที่เย็นๆนะ ที่ใส่น้ำเย็นแล้วก็ใส่น้ำแข็ง ก็จุ่มเอานี้นะจุ่มไปปุ๊บมันก็จะละลายมันก็จะกินแล้วมันก็จะไม่เผ็ด เยี่ยม อืมอร่อย ถ้าใครชอบกิน